มนุษย์มนุษย์ตั้งดาววะเนี่ย
ทีเล็กทีเล็ก
มนุษย์ตั้งดาว
อุ้ย
เฮ้ยอะไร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 
ใจเลย
ทำไมอะ
ขาเขาก็ดิ้น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่ The Holy Land เมืองหุ่นเหล็กนะครับ จำได้ว่าว่าครั้งที่แล้วเราเคยมาเมื่อสามปีที่แล้ว บีมจำไม่ได้ดิบีม
มาตอนนั้นน่ะบีมยังแบบยังไม่โตขนาดนี้
นาน ใช่ ตอนนี้นี่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูให้ทั่วๆเลย เดี๋ยวพาไปดูข้างนอกก่อน ตรงนี้เป็นบริเวณข้างหน้า ข้างหน้า Holy Land เมืองหุ่นเหล็กเห็นปะ เฮ้ยข้างนอกมีหุ่นหลายตัวไปดูดิ
หุ่นเขามีเพิ่มขึ้นเยอะนะ
ใช่ บีมระวังไดโนเสาร์กัด โอ้ตรงนี้อะไรครับเนี่ย
นักมวยนักมวย
นักมวยอะครับ
มวยไทยมวยไทย หุ่นรูปมวยไทย
นี่วัสดุที่เขาใช้อะจะเป็นวัสดุรีไซเคิลหมดเลยนะที่เขาเหลือใช้เขาก็เอามาทำ เออ ตัวนี้ชื่ออะไรครับบีม
บับเบิ้ลบี
บับเบิ้ลบีอ่ะโอ้บับเบิ้ลบี อุ้ยเขาจะไปขุดถนนหรือเปล่าครับเนี่ย เขามีสว่านด้วย
เจาะถนน
อ่า อุ้ยอันนี้อะไรเนี่ยตัวใหญ่มากเลยอะฮะ
เอาไปมาค่ะ
ออปติมัสพาม โอ้ ตัวนี้อะไรครับเนี่ย
นี่ไอรอนแมน
ไอรอนแมนเนาะ
ใช่
มาเลยหนุ่มน้อยมานั่งกับข้านี่เห็นเปล่าดูดูนิ้วด้วยชูนิ้วโป้งอยู่นะ
เยี่ยมเลย
บีมถ้าบีมงัดข้อกับไอรอนแมนนี่น่าจะมันน่าดูนะ
ฮะ
ใครจะชนะ
ไอรอนแมน
ตัวนี้ชื่ออะไรครับออปติมัสพามเหรอ พามเหมือนกันนั่นแหละตัวใหญ่อันนี้อันนี้ตัวเล็ก วิหุ่นเขาเยอะมากเลยอะ มินเนี่ยนครับมินเนี่ยน
เนี่ยเนี่ย
มินเนี่ยนอุ้ยบีมระวังถือปืน
มีดมาด้วย
อุ้ย นี่ซี่คิงมาเนี่ยพกมีดด้วยเหรอ ฮะบีม เขาจะไปสู้รบกับใครครับเนี่ย อ้าวแม่บีเดี๋ยวของเขาพังนะ
ไปเร็ว
ของเขาพังนะครับ บีมนี่หนังเรื่องอะไรป้าจำชื่อไม่ได้
เลี่ยน
Predator เออ
เบเตอร์
ตัวตัวละครเขา Predator โอ้ดูแม่บีเขาขี่รถหนีปีศาจ อ่า โอ้นี่ตัวอะไรครับเนี่ย เขามีเข่าด้วย ตรงนี้มังกรอะไรครับบีม วิตรงนี้เป็นถ้ำครับ ป้าเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในกันต่อ
อุ้ยอะไร
นี่ตัวนี้ตัวอะไรอะ ตัวอะไรครับเนี่ย โอ้
ตัวรถทหารครับ
รถทหารครับรถทหาร นี่เขามีป้ายบอกนะจะไปทำอะไร มีไอ้ไข่ให้ไหว้ด้วยนะอ๋อ นี่เดี๋ยวโซนแรกที่เราจะเข้านะเราจะเข้าเนี่ยโซนเปิดใหม่ ข้างในมีหุ่นเยอะ
เนี่ยป้ายราคาเขาเข้าเขาชม
อ่าไปค่ะเข้าเด็กสี่สิบผู้ใหญ่หกสิบ หุยบีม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 ระวังระวังระวัง ระวังหุ่นยนต์
นี่ทหารใส่นี่ด้วยอ่ะหน้ากากกันสารพิษ
ใช่
หน้ากากกันแก๊ส
โหไหนบีมลองขึ้นไปขี่ดิ คุณนั่งดีๆนะระวังตกเบาะนะ
ไหนลองปั่นดิ
มีแรงเปล่ามีแรงเปล่า <laughs> บีมบอกโอ้โห
หนักหนักปั่นปั่นไม่ไหว
นะ บีมน่าจะปั่นไม่ไหว
งั้นให้ป้าปั่น
มาดิ อุ้ยปั่นได้ปั่นได้
ล้อ ล้อโตล้อโต
แต่ปั่นฟรีไม่ได้นะปั่นถอยหลังไม่ได้ โอ้มีอะไรครับเนี่ยข้างในนี้ อุ้ยบีม คนนี้ใครอะนะคุ้นๆเลยอะเหมือนที่คุยกับเราเมื่อกี้ ดูดิ ใช่เปล่า ใช่เปล่าใช่เปล่าที่คนที่คุยกับเราเมื่อกี้ นี่แบทแมแบทแบทเกิร์ลเดบีมคนนี้เป็นผู้หญิงเขาต้องเรียกว่า Batgirl
นี่ครับ
วิตรงนี้อะไรครับเนี่ย
ทำมาจากเหล็ก เป็นหุ่นจำลองดิ เขาเหมือนเลยอ่ะสวยเนาะ
บีมชอบนะ บีมชอบนะหุ่นเหล็กเนี่ย
มันมังกร
อันไหนครับ
ใช่เหรอนี่บอกมานี่มาก่อนนี่ตัวนี้เหมือน
น่าจะใช่
เหมือนอะไรอ่ะ
ตัวนี้เหมือนนกอีวี่
เออสวย
หมาน้ำ
มาน้ำมาน้ำ
ตรงนี้อะไรแมงปอเหรอใช่เปล่า
ใช่ด้วยนะ
เหมือนม้าหรือเปล่า
เออ
มีปีก
ข้างล่างก็มี
เอามีนกยูงด้วย
โอ้นกยุงสวยเนาะ
นี่หมายูนิคอร์นมีปีก
อืม ไปแล้วครับตอนนี้เราจะเข้าไปในโซนอวกาศแล้วนะ
เฮ้ยเขาได้หรือเปล่า
เขาได้นี่
เขาจะต่อยเราปะเนี่ย
นี่เข้าทางนี้ โอ้ นี่ตรงนี้ก็เปิดใหม่นะครับตอนเรามายังไม่มีนะ
ใช่
วิคนนี้นักรบ โอ้เขาใส่ชุดเต็มรูปรูปแบบเลยครับ
ไปแล้ว เอาเอาเอา
โอ้ รถอะไรครับเนี่ย
เปอร์ครับช็อปเปอร์
โอ้โหเท่มากเลยครับ รถเล็กคันใหญ่อ่า
มอบมอบมอบ
วิ่งหนีเดอะฮักยักษ์เขียว
กำเบรก
เฮ้ยกำเบรกได้ด้วยเหรอ โอ้เจ๋วไปเลยกำเบรกได้ด้วย นี่บีมเห็น ตู้ยอดเหรียญ
อ๋อซุ่มซุ่ม
มันต้องใส่แบงค์ยี่สิบด้วย
เอาหมุนเร็ว
อย่าเพิ่งยังวิ่งขึ้นอยู่เลย
ได้ยังอ่ะสิบหกทับสิบสองพอย
โอ้
ล่นยังล่นยังโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วกระดุกกระดิกแล้ว กระดุกกระดิกแล้ว
มาแล้ว
ไหนบีมได้อะไรดูดิ ดาบพิฆาตอสูรเปล่า ใช่เปล่า
ใช่แต่เป็นเนซึโกะ
ตัวอะไร
เนซึโกะเนซึโกะ
ผู้หญิงอะ
เนซึโกะ
อืม ไปไปเดินเที่ยวกันต่อ
ได้
ได้ไหม
ไม่ได้
ได้แล้วครั้งเดียว
ได้ครั้งเดียวก็ยอดทีหนึ่งร้อยยี่สิบบาทไงหมุนได้ครั้งเดียว
อ้าว
ไปครับเราเดินกันต่อ
ไม่สุ่มมันระทึกกว่า
อ๋อ นี่มีรถแบตเตอรี่ให้เด็กเล่นด้วยนะ สิบนาทีห้าสิบบาท
อ๋อนี่เครื่องแลกเหรียญนี่ไง
อ่าเครื่องแลกเหรียญ
แลกเหรียญว่าเราอยากเล่นอะไรก็ไปเล่นได้
โอ้ข้างในมีอะไรบ้างครับเราดูกันหน่อย ตัวนี้ตัวอะไรเนี่ยทำไมหน้าเขาแดงๆอะ
ชื่อว่าอะไร
ไม่รู้อ่ะ
ในมันคิดเหรอ
ไม่รู้จักอ่ะ อะไรครับคนนี้หน้าคุ้นๆนะ
อันนั้นปหนึ่งอันนี้ปหนึ่งน้องป้อมชื่อน้องป้อม
คนนี้ชื่ออะไรครับบีมอ๋อน้องป้อม
อันนี้น้องตู่อยู่ปสอง
อ๋อ
คุณคุณไหม
คุณคุณครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานี่เอง คุณทำอะไรคุณจะนั่งคุยกับเขาเหรอ เดี๋ยวดูกันครับตรงนี้มีอะไรอีกหุยตรงนี้มนุษย์ต่างดาวครับโซนอวกาศ ตรงนี้โซนอวกาศ หุย
นี่นี่นี่
ตัวอะไรครับเนี่ย
โดราเอมอน
เรืองแสงด้วย
ต้นไม้เลยอ่ะ
เรืองแสงด้วย
โดราเอมอน
มีมีไดโนเสาร์ด้วยครับตรงนี้ระวังนะ ระวังไดโนเสาร์กัด
อวตาร
ใช่ เฮ้ยตรงนี้เจ๋งมากเลยอ่ะ
ข้างบนมีพระแก้วมรกตมีไหว้ด้วย
อวตาร
อ๋อข้างบนมีพระครับเอาไหว้ไหว้ไหว้พระครับ มีไดโนเสาร์ อวตาร
ป้าเดินหาใครอ่ะ
อวตาร ฮะ นี่ มนุษย์มนุษย์ตั้งดาววะเนี่ย
ทีเล็กทีเล็ก
มนุษย์ตั้งดาว
อุ้ย
เฮ้ยอะไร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 
ใจเลย
ทำไมอ่ะ
ขาเขาก็นี่เมื่อกี้บีมเดินเข้ามาใกล้ๆอ่ะ
อ๋อเขามีเซ็นเซอร์ พอเราเดินผ่านเขากระดิกได้
เดินผ่านหรือเปล่า
นี่อ่ะตัวเซ็นเซอร์อยู่ตรงเนี้ยข้างล่างอ่ะ ตรงนี้อะไรครับเนี่ย นั่งนั่งนั่ง time machine ออกไปนอกโลกเหรอ
เหมือนแบบว่า ยานอะ
บีมถ้าเกิดบีมขึ้นไปแล้วอยู่ดีใบพัดมันหมุนแล้วพุ่งทะลุหลังคาทำไงนะ อ่า กำลังจะออกไปนอกโลกแล้ว
ส่งข้อมูลก่อนส่งข้อมูล
อ๋อส่งข้อมูลหน่อยครับ
เขากำลังติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวอยู่
อ๋อ ส่งข้อมูลส่งข้อมูล เป็นไงครับได้ความว่าไงมั่ง
ว่า บนดาวมนุษย์ต่างดาวมีของกินให้กิน
<laughs> วิ ตัวนี้เนี่ย สัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาดเอเลี่ยน บีมตรงนี้มีตู้ยอดไข่เต็มเลยอ่ะ ดูดิ เด็กหมานี่ชอบหน้าดูเลยนะอืม เต็มเลย คาเฟ่ครับ มีน้ำขาย ปะเดี๋ยวเราเดินไปโซนอื่นกันต่อเดี๋ยวเราออกประตูนี้เลย ดูประตูทางออกดิ โอ้เป็นไง เออเราจะออกไปอีกโลกหนึ่งแล้ว ว้าว เตรียมตัวออกเดินทางได้ นี่เดี๋ยวเราเข้าถ้ำกัน ถ้ำหลวงบีมรู้จักถ้ำหลวงมะ ตำนานสิบสามหมูป่า ไหนเข้าไปดูกันครับ ขุนน้ำนางนอนเนี่ยถ้ำขุนน้ำนางนอน เดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจช่วยสิบสามหมูป่าออกจากถ้ำครับ สมมุติว่าบีมเป็นนักประดาน้ำที่ป๋าดูในข่าวนักประดาน้ำมาเป็นเป็นฝรั่งนะเขาก็พูดว่าพวกคุณอยู่กันกี่คนแล้วก็มีคนหนึ่งตอบว่าอยู่สิบสามคนครับนักประดาน้ำก็ดีใจมากว่าไม่มีใครเสียชีวิต เนี่ย สิบสามหมูป่า
สิบกี่วันนะ
โอ้โหหลายอะหลายวัน ออกจากถ้ำแล้วตีค้องไหมบีม ของทิพย์ตีค้องทิพย์สามครั้งดังๆแล้วตั้งจิตกระซิบบอกสิ่งที่อยากบอกเทพ เอาดิ ดังๆแรงๆ โอ้ <laughs> สะดุ้งเลยอะ อุ้ยดังดีมากเลยอะ <laughs> บีมตกใจเลย